อารันยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งมาดริกโฟฟาน่าของเบรออนเป็นหัวหอกของสงครามในการย้ายทีมหลังจากที่ ห้าสโมสรต่อไปที่พร้อมที่จะเต็มที่และสู้ซึ่งกันและกันเพื่อที่จะล่าลายเซ็นของเขาในครั้งนี้ อารันยังไงสิบประตูกับอีกห้าแอสซิสต์เจ็ดฟอร์มแข้งลิเวอร์พูลรับใช้ชาติก่อนจะบู๊กับแมนยูศึกแดงเดือดนะ อารันยังไงพรีเมียร์ลีกอังกฤษสั่งแบนมาเรสกาหนึ่งนัดหลังจากที่ดีใจเกินเหตุในเกมดับหงแดงลิเวอร์พูล อารันไงซิเซ่ชมเอกิติเก้สุดยอดดาวยิงรับอึ้งที่ปรับตัวไวมากกับลิเวอร์พูลนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาละยังไงเมื่อทางด้านของทางฝั่งงานนี้นะครับผมทางด้านของมาร์คริกโฟฟาน่าเป็นปีกแนวรุกชาวเบลเยียมของโอลิมปิกโนริยง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เขาทำผลงานได้โดดเด่นโดยยิงไปแล้วมากถึง สิบเอ็ด ประตูแอสซิสต์นะครับผมหลายลูกในการที่จะลงเล่นหลายรายการเขามีสัญญากับทางด้านของลีองนะครับผมลียงจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ด้วยฟอร์มการเล่นและก็ศักยภาพของเขาเองนั้นจึงกลายเป็นเป้าหมายที่น่าดึงดูดสำหรับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปเกิดสงครามการเซ็นสัญญาเพื่อจะแย่งชิงลายเซ็นของเขาในครั้งนี้ให้จงได้ซึ่งทางด้านของฝั่งทาง โฟฟาน่าเองนั้นก็บอกว่าตัวแทนของโฟฟาน่าเคยพูดว่าลิเวอร์พูลนั้นคือจุดหมายในฝันซึ่งลิเวอร์พูลก็ติดตามฟอร์มของเขาและก็มีเจรจากับเอเจนต์หากว่าลิเวอร์พูลปล่อยผู้เล่นแนวรุกออกไปอาจจะเปิดทางสำหรับทางด้านของฝั่งโฟฟาน่าในครั้งนี้ก็เป็นได้ซึ่งบริยงนั้นตั้งค่าตัวค่อนข้างจะสูงอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อดึงดูดการประมูลหลายฝั่งซึ่งโฟฟาน่าเองก็เน้นเลยนะว่าเขาอยากจะลงเล่นเยอะๆและต้องการจะไปยังทีมที่เล่นในยุโรประดับสูงโดยเฉพาะแชมเปี้ยนลีกได้โดยริยงเผชิญกับปัญหาทางการเงินและบางครั้งอาจถูกกดดันให้ชายขายผู้เล่นคนสำคัญเพื่อจะลดภาระโดยสโมสรใหญ่หลายทีมที่มีศักยภาพและก็ความพร้อมในการเสนอสัญญาที่ดึงดูดใจถ้าการเจรจาช้าสโมสรอื่นอาจจะล้มเลิกความสนใจหรือว่าโฟฟาน่าอาจจะตัดสินใจอยู่กับบริยงต่อไปในครั้งนี้ก็เป็นได้ เอาละยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะทางด้านของขุนพลลิเวอร์พูลฟอร์มดุในช่วงเบรกทีมชาติได้กวาดรวมไปแล้วมากถึง สิบ ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ก่อนที่จะเปิดแอนฟิลด์ดวลกับแมนยูในศึกแดงเดือดช่วงสัปดาห์นี้กักโปซาร่าแม็กอลิสเตอร์ยิงรวมกันแล้วถึง เจ็ด ลูกฟอร์มค่อนข้างจะร้อนแรงพร้อมล่าชัยในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งลิเวอร์พูลมีคิวเปิดแอนฟิลด์ทำศึกแดงเดือดกับแมนยูในช่วงวันอาทิตย์นี้หลังจากช่วงฟีฟ่าเดย์ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งฐานะสโมสรยักษ์ใหญ่นักเตะหลายรายของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลจึงพาไปรับใช้ชาติกันมากหน้าหลายตาในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าสตาฟของทีมย่อมจะให้ความสำคัญในเรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะก่อนที่จะกลับมาลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญที่เกิดขึ้น โดยในขณะเดียวกันผลงานรวมไปถึงฟอร์มการเล่นกับทีมชาติก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สามารถบ่งบอกได้ว่าสตาร์เรดแม็กชีนพร้อมจะเปิดสงครามแข่งกับพนักของผีแดงซึ่งมากน้อยแค่ไหนนั้นหลังจากที่พวกเขามีอันอันต้องประสบความปราชัยสามนัดรวดก่อนจะเข้าช่วงเบรกทีมชาติในครั้งนี้ โดยงานนี้จากโปรแกรมทีมชาติสองนัดมีนักเตะลิเวอร์พูลหกรายที่ลงเล่นครบทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีรวมไปถึงแอนดี้ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยสำหรับโคดี้กักโปและก็มิลอส เคอร์เคชแม้จะลงเล่นให้กับแผ่นดินเกิดสองเกมเช่นกันแต่ว่าทั้งคู่นั้นไม่ได้อยู่ในสนามตั้งแต่ต้นจนจบนะคือหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีเฟอร์จิล ฟานไดจ์ ฟลอเรียน เวียตอเล็กซานเดอร์ อิซัก โดมินิค โซบ็อกสไลแอนดี้ โรเบิร์ตสัน จอร์จี้ มามาดาวิชรีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นาทีโคดี้กักโปหนึ่งร้อยหกสิบเก้านาทีมิลอส เคอร์เคชหนึ่งร้อยสามสิบห้านาทีไรอัน กราเฟชเบิร์กหนึ่งร้อยสองนาทีอเล็ก แม็กอลิสเตอร์ หนึ่ง เก้าสิบนาทีคอนเนอร์ แบสลีย์และก็โมซาลาแปดสิบนาทีอูโก เอกิติเก้หกสิบเจ็ดนาทีเจเรมี่ ฟิมปง ส่วนการทำประตูจากการลงเล่นเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสองนัดซึ่งเนเธอร์แลนด์พิชิตมอนตาและก็ฟินแลนด์ด้วยสกอร์สี่ต่อศูนย์เช่นกันกักโปยิงได้รวมสามประตูจากสองเกมนี้แม้ว่าการลงเล่นให้กับสโมสรซีซั่นนี้เขาจะถูกแฟนบอลรุมตำหนิยกใหญ่ก็ตามที สำหรับซาร่าเองซึ่งซีซั่นนี้มีฟอร์มที่ตกลงไปและก็มีชื่อติดสกอร์บอร์ดเช่นกันจากการสอยตาข่ายได้สองเม็ดพาทีมชาติอียิปต์สยบจิบูติไปสามต่อศูนย์ทะยานเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกได้สำเร็จก่อนที่บังโมจะได้พักในเกมที่ชนะกินีบิเซาหนึ่งต่อศูนย์ส่วนด้านแม็กอลิสเตอร์ไม่ได้ลงเล่นในเกมแรกที่อาร์เจนตินาเฉือนชนะเวเนซุเอลาไปหนึ่งต่อศูนย์แต่ลงบู๊นัดสองกับทีมฟ้าขาวบุกไปขยี้เปอร์โตริโกหกต่อศูนย์โดยเขาก็กระทุ้งได้สองประตูสามประตูกักโปสองประตูซาร่าแบ็กอลิสเตอร์และก็หนึ่งประตูฟานไดและก็โซบ็อกสไลด์ส่วนแอสซิสต์เนี่ยโซบ็อกสไลด์จัดเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่มีความคงเส้นคงวามากและก็ในการรับใช้ทีมชาติฮังการีเขายิงประตูในช่วงทดเวลาตามตีเสมอโปรตุเกสได้อย่างเจ็บแสบไปสองต่อสองนอกจากนี้ประตูที่เดอะแม็กพายออกนำทีมฝอยทองหนึ่งต่อศูนย์ตั้งแต่ต้นเกมโซบ็อกสไลด์ก็เรียกว่าสาดลูกเตะมุมให้กับอันสติปราซาวไรโขกตุงตาข่ายเช่นกันขณะเดียวกันเอกิติเก้ก็มีส่วนร่วมกับประตูในนามทีมชาติฝรั่งเศสและจากการผ่านบอลให้กับทางด้านของฝั่งเอ็มบัปเป้ซันโวเม็ดแรกของเกมนัดยำใหญ่อาเซอร์ไบจานไปสามต่อศูนย์ โดยทางด้านของฝั่งแอสซิสต์นั้นก็จะมีกักโปกราเฟชเบิร์กโซบ็อกสไลด์เอกิติเก้และก็โรเบิร์ตสัน เอาละยังไงเมื่องานนี้พรีเมียร์ลีกประกาศบทลงโทษแบนเอนโชมาเรสกานายใหญ่ชาวอิตาลีของเชลซี ห้ามคุมทีมหนึ่งนัด พร้อมปรับเงินอีกประมาณ แปดพัน ปอนด์ จากกรณีโดนใบแดงในเกมที่เอาชนะลิเวอร์พูลก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติ เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเมื่อมาเรสกาวิ่งออกไปดีใจกับลูกยิงชัยของเอสเตเบลนอกเขตเทคนิคจนโดนใบเหลืองที่สองและก็ถูกไล่ออกจากสนามทันที หลังจบเกมเขาถูกตั้งข้อหาประพฤติตัวไม่เหมาะสม ใช้คำพูดหรือว่าแสดงพฤติกรรมที่เข้าข่ายหมิ่นประมาทและก็ก้าวร้าว ซึ่งล่าสุดนั้นกุนซือชาวอิตาเลียนยอมรับข้อหาและก็โทษดังกล่าวในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย เอาละยังไงเมื่อทางด้านของฝั่งชีบริสซิเซ่อดีตทางด้านของฝั่งกองหน้าของลิเวอร์พูลได้ออกมาชื่นชมอูโกเอกิติเก้กองหน้าชาวฝรั่งเศสว่าเป็นนักเตะที่มีความสามารถหลังที่เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลทันทีแม้จะเพิ่งย้ายมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ก็ตามทีโดยทางด้านของฝั่งอูโกเอกิติเก้เองนั้นนะครับผมเอ่อเพิ่งจะย้ายจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับสโมสรในบุนเดสลีกาเยอรมันมาอยู่กับลิเวอร์พูลตลาดซื้อขายรอบนี้ แล้วก็เริ่มเดินหน้าในการทำประตูให้กับทางทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ครั้งนี้ทันทีทำให้ทางด้านของชิวริสซิเซ่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงดาวยิงรุ่นน้องรายนี้บอกว่าเขาทำประตูได้เขาแสดงให้เห็นนะว่าเห็นมาแล้วในเยอรมนีและก็ได้แสดงมันให้เห็นในกับลิเวอร์พูลตอนที่เขาย้ายเข้ามาผมกลัวนิดหน่อยว่าเขาจะไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นักแต่ผมก็คิดผิดเขากำลังได้เล่นเขากำลังทำได้ดีเขาทำประตูได้เขานำมาซึ่งตัวเลือกที่แตกต่างจาก Mohamed Salah กับอเล็กซานเดอร์อิซักเขาเป็นนักเตะที่ดีมากเลยนะผมรู้จักเขาตั้งแต่ที่ฝรั่งเศสแล้วผมรู้ว่าเขามีความสามารถในการทำผลงานที่ดีแต่พูดตามตรงผมเองไม่ได้คิดว่าเขาจะทำได้เร็วขนาดนี้ เอาละยังไงตำนานนักเตะของฝั่งลิเวอร์พูลเผยจำนวนประตูที่ฟลอเรียนเวียตควรทำให้ได้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลถึงจะคุ้มกับค่าตัวที่ย้ายมาเมื่อดิบาร์ฮามันตำนานกองกลางของหงส์แดงลิเวอร์พูลระบุว่าถ้าฟลอเรียนเวียตมิดฟิลด์รุ่นน้องร่วมชาติทำประตูกับหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ไม่ถึงสิบลูกในฤดูกาลนี้คงเป็นอะไรที่น่าผิดหวังเป็นอย่างมากสำหรับเวียดในวัย ยี่สิบสอง ปีย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาอยู่กับลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวสูงถึงหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์ลงเล่นไปแล้วมากถึงสิบนัดรวมทุกรายการแต่ยังคงทำประตูในครั้งนี้ไม่ได้เลยนะ ทำไปได้เพียงแค่หนึ่งแอสซิสต์ในคอมมูนิตี้ชิลด์เท่านั้นซึ่งฮามันก็มองว่าคงเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจและก็น่าผิดหวังหากเวียดทำได้ไม่ถึงสิบประตูในช่วงซีซั่นแรกของเขากับทีมเมื่อคุณมาอังกฤษคุณต้องพัฒนาตนเองให้ได้ไวเพราะถ้าเขาเล่นได้อย่างน่าผิดหวังอีกสักสองหรือว่าสามนัดผมไม่คิดนะว่าอาร์เน่ สล็อตจะกังวลอะไรแต่บางทีถ้าเวียดได้เล่นไม่เต็มเกมแล้วทีมทำได้ดีเวียดก็อาจจะมีปัญหาในครั้งนี้ก็เป็นได้พวกเขามีเกมให้ลงเล่นเยอะมากทุกคนมีเวลาแต่ว่าคุณต้องการจะให้เขากลับมาเล่นได้ดีเร็วๆนี้ผมไม่ค่อยชอบแอสซิสต์ในครั้งนี้สักเท่าไหร่เพราะถ้าคุณส่งบอลแค่สามหลาให้กับเพื่อนยิงในระยะสี่สิบหลาเสียบสามเหลี่ยมคุณก็ได้แอสซิสต์แล้วดังนั้นผมจึงไม่ใช่คนที่ชอบแอสซิสต์อะไรมากมายนักผมรู้ดีนะว่าเขาเก่งแค่ไหน และผมก็บอกทุกคนไปแล้วว่าเขาเก่งแค่ไหน ผมหวังว่าเขาจะทำได้ดีเร็วๆนี้ ทุกรายการ ผมคงผิดหวังถ้าเขายิงประตูได้ไม่ถึง สองหลักในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ